น้ำยากันคายมาแล้วนะครับ ก็ใช้ของ เจ อาร์ นะฮะ ตรงนี้นะครับเราถอดออก ถอดบอลลิงออก แล้วเราก็แต้มยากันคายนะครับ แล้วขันเข้าไปใหม่ นี่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ บางทีเราไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวมันขันมา มันขันไม่แน่นนะฮะ จากโรงงานเนี่ย ขันมาก็แบบ เราต้องมาย้ำอีกทีนะครับ เราก็ใส่น้ำยากันคายด้วยนะครับ ทุกตัว เหลืออีกตัวหนึ่งละ พอขันพอตึงๆนะฮะ ตัวสุดท้าย พอเราใส่น้ำยากันคายทุกตัวแล้วเราก็จะมั่นใจนะครับ เราจะมั่นใจ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราใส่ไปเลย ที่เป็นหูลิงนะฮะ ให้ตัวหนังสือเอคำว่า ALZRC มันออกมานะครับ แน่นมากแบบนี้นะครับ นี่นะฮะใส่ไปแล้ว แล้วเราก็ใส่ไปที่ชุดเฮด ของ ตัวฮอนะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ให้มันเข้ารางนะครับ นี่ครับ ให้มันเข้ารางตัวนี้ด้วย อ่ะ ต่อมานะครับก็ เราก็ประกอบชุดเฮดเลย ชุดเฮดที่ให้มาคือตัวนี้ ช่วงนี้ต้องใช้น้ำยากันคายค่อนข้างที่จะ ต้องพิถีพิถันนิดนึง เพราะว่า เกิดบินอยู่ดีๆเบสหลุดเฮดหลุดมาเนี่ยโหงานเข้าเลยนะฮะ เราจะต้อง มั่นใจ อย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะหลุดวันไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องมาถอดออกแล้วเราก็ต้องมาย้ำนะครับ เพื่อความมั่นใจ มันใช้เบอร์ ใช้เบอร์สามนี่ เบอร์สามต้องใช้สองตัวอ่ะนี่นะครับใช้สองตัว แทงด้านนี้ ปึ๊บ ครับอีกด้านหนึ่ง ขันออกมา แล้วก็มีตรง arm grip blade ด้วยนะเพื่อนต้องเอาออกมาด้วย ตรงเนี้ยเราถอดออกมาเราต้องจำให้ได้นะว่าจะมีลูกปืนหลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ นี่นะฮะ เราถอดข้างนี้ออกมาก่อนนะครับแบบนี้ แล้วเราก็เอาเบอร์สองนะครับ แยงเข้าไปในรูตรงนี้เพื่อที่จะขันออกมา เนี่ยครับมันจะแยกแจกมันจะแยกชิ้นกันแล้วเราก็น้ำยากันคายนะครับ แต้มตรงนี้ เนี่ยแหละตรงนี้แหละจุดพีคอยู่ตรงนี้แหละเราต้องมั่นเราต้องแบบเอามาย้ำนะครับ คือมันจะนานในตรงที่เราคอยที่จะอัดน้ำยากันคายอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ทำด้วยเช่นเดียวกัน อ่า เอา spindle ออกมาก่อนนะ อืม อัดน้ำยากันคายปึ๊บ ขันเข้าไป ให้แน่นๆ อืมโอเคแน่นแล้วแล้วเราก็ใส่ spindle เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จำแนวลูกปืนด้วยนะอย่าสับสนนะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าข้างนี้ใส่เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาลูกปืน ใส่ไปให้เหมือนเดิมนะครับถอดมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ที่สำคัญน้ำยากันคายอีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ เราแต้มทุก ทุกทุกน็อตนะฮะทุกตรงนะฮะทุกตรงที่เป็นน็อต แล้วเราก็ใช้ อีกข้างหนึ่งนะฮะ อ๋อนี่ ขันเข้าไป ให้มันแน่นๆนะฮะ ย้ำให้แน่นๆ อืมโอเค พอเวลาเราไปบิน สาม ดี เนี่ยเราจะได้มั่นใจนะฮะเพราะว่าลำนี้ผมจะต้องเทส สาม ดี ให้ลูกค้าดูนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ball link ตัวนี้เราก็ต้องอัดน้ำยากันคายด้วย เหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับ ตรง arm grip blade มันจะมี ball link อยู่ อัดน้ำยากันคาย คืออัดแทบทุกจุดเลยอะ <laughs> เพื่อความ มั่นใจและอุ่นใจนะครับสองข้างเลย ถึงเขาจะขันมาแน่นก็จริงแต่คือเราก็อย่าชะล่าใจนะครับเราก็ต้องใส่ด้วยนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอาน็อตตัวนี้ออกนะครับใช้เบอร์สามนะครับขันลงมา เพื่อที่เราเพื่อที่เราจะเอาไปใส่กับตัว main shaft นะครับแล้วก็จะขันน็อตตัวนี้ยึด นี่นะฮะ เล็งรูให้ตรงนะฮะ ใส่ตัวเมียอีกด้านหนึ่ง วันนี้ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่ามันเป็นงานที่ด่วนเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมต้องนั่งประกอบนะครับมันจะประกอบกลางวันไม่ได้เพราะผมทำงานนะฮะ ก็เลยต้องประกอบแบบว่ามืดๆงี้แต่ก็แสงก็พอดูพอได้อยู่นะ อ่ะโอเค อันนี้ที่เขาติดมานะครับเราก็ ย้ำให้แน่นๆนะฮะ หรือว่าถ้าเราต้องการความอุ่นใจเราก็อัดน้ำยากันคายอีกทีก็ได้ครับ ใส่กันคายแล้วก็จะได้อุ่นใจ ทั้งสองข้างเลยอันนี้เป็นตัวประคองสวัสดเพจนะครับ เอ้ไม่ใช่ตัวนี่ ตัวเขาเรียกว่า arm อะ arm swash plate เวลาบิน สาม ดี แล้วมันจะนุ่มๆนะฮะไอตัวนี้มันช่วยได้เยอะนะฮะ แต่บางฮอบางตัวที่เป็นชุด เอช ดี เอฟ ซี ก็ไม่มีตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวย้ำอีกนิดนิดนึงเพื่อความ โอเค เพื่อความอุ่นใจ คือย้ำแทบทุกตัวเลยนะฮะ นี่แล้วเราก็ใส่ไปกับตัว ball link สังเกตว่ามันจะดันเข้ายากมากเพื่อนๆอาจจะต้องใช้ตัวนี้ ดันเข้าไปนะให้มันเข้าไปใช้นิ้วดันมันมันไม่ค่อยเข้านะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับอย่างเงี้ย ฟิตมากโอเคเข้าแล้วนะฮะดูดิฮะ เข้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขั้นตอนต่อมานะครับก็ประกอบตัว ลวดลิงก์หูลิงก์นะฮะ นี่ครับที่เขาให้มา ใช้คีมล็อกจับ มันจะมีขันออกกับขันเข้านะครับเพื่อนๆต้องต้องสังเกตดู ขันออกจะกลายเป็นเข้าขันเข้าก็คือเข้านะครับมัน แล้วก็ต้องวัดและความยาวให้มันเท่ากันด้วยนะครับ กะเอาประมาณสักสามเซน ใช้นี้ก็ได้ เออ ให้ตัวเลขมันสลับกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับอืมให้มันอยู่คนละข้างนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้หมุนกลับหลังนะฮะปึ๊บ อันนี้เราไม่ต้องใส่กันคายนะเพราะว่ามันไงก็ไม่หลุดนะฮะ ยังไงยังไงก็ไม่หลุด ปึ๊บ ตอนนี้เรามาวัดวัดว่าเท่ากันไหมนะฮะ แต่ผมจะทำทีเดียวผมจะกะเอาเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่ ให้ตัวหนังสือมันหันไอตัวภาษาอังกฤษหันออกนะฮะ เออมันจะได้เข้าได้นะครับอีกด้านหนึ่งก็ อืมนี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อืมนะครับเรียบร้อยชุดเฮดเสร็จแล้ว ฝืดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้เรามาต่อกันที่ ชุดหางนะครับไปยาวๆกันเลยนะฮะ เอาหัววางตรงนี้กัน ชุดหางนะครับเราต้องมาหยิบไอ้ตัวนี้มาก่อน ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วเราก็แกะกาวสองหน้าออกมา ตัวนี้ ติดเข้าไปนะครับ ตรงด้านหลัง เอาที่เป็นตรงกลางที่มันเป็นรูออกมาทิ้งไปนะฮะ นี่นะฮะ แกะกาวสองหน้าออก ใส่เข้าไปให้มันตรงรูนะอย่างนี้นะ สังเกตให้มันตรงรู อ่ามันจะอยู่เนี่ยแปะอยู่อย่างนี้เลยนะฮะอยู่ข้างในเลย ทีนี้เราก็เอา หยิบฮอเรามานะฮะสวมไปตรงตูดแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ เอาน็อตตัวพลาสติกนะครับจากด้านบนขันลงไปนะครับ ตอนเวลาเพื่อนๆขันนะครับอย่าไปขันแน่นจนเกินไปขันให้พออยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัว เมาส์ servo กันห่างเนี่ยมันจะดันขึ้นไปเองนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เนี่ยพออยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเอาตัวนี้มาใส่ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวถาด ที่จะแปะเอาไว้แปะพวกไอ้ กล่องไจโรนะฮะกล่องไจโร ตามด้วยน็อตเบอร์สองนะครับ น็อตเบอร์สองขัน ยึด ผมว่าเพื่อนๆมองไม่เห็นแน่เลยเพราะมันอยู่แนวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ อ่า น่าจะต้องเห็นแล้วล่ะ ขันแน่นๆ ปึ๊บ อืม โอ้เป็นลำแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นลำแล้วนะฮะทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ เราเอาวางไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ เอาตัว ที่อยู่ตรงเนี้ย เอาน็อต เบอร์สองนะครับใส่เข้าไปตรงตูดมัน เอาเอา มันจะฟิตๆหน่อยเราอาจจะใช้คีมล็อกนะครับเพื่อที่จะหนีบให้มันเข้าไปในในร่องนะฮะไอตัวน็อต อืม อืม นี่นะครับเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอากาวสองหน้านะครับแปะไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับแปะไป พอแปะเสร็จแล้วนะครับเราก็เอา เอ่อเอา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 สีแดงออกนะฮะ คัตเตอร์หายนะฮะ เอาอ่าเอาลอกออกนะฮะ มันจะมีรูอยู่ข้างๆสองรูแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะไม่ก็คงจะเห็นแล้วมั้งนี่นะฮะ เราก็เอาตัวเนี้ยง่ายๆเลยแยงไปในรูตัวนี้แล้วให้มันเข้ารูกับตัวนี้ด้วยนะฮะ แล้วเราก็ ติด ติดกาวไปเลยนี่นะครับมันก็จะอยู่ละ แล้วก็อีกข้างนึงก็ใส่ไปด้วยนะครับ ลอกตัวนี้ออก แย่รู แล้วก็พร้อมก็แย่รูอันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้แย่รู แล้วก็เอาใส่ใส่รูนี้ด้วย แล้วเราก็ดันขึ้นมาให้กาวสองหน้ามันติดกัน อ่านี่นะฮะก็ตรงรูกันแล้ว เราจะได้ขันง่ายๆนะครับ โอเคอันนี้ขั้นตอนต่อมานะครับก็ เราก็เอาชุดหางมาประกอบกันนะฮะ ตัวนี้ จะเสร็จแล้วนะฮะอีกนิดเดียว ประกอบชุดหางแล้วก็เดี๋ยวก็คงน่าจะพอแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพวกในชุดไฟเนี่ยก็จะเป็นคราวหน้าแล้วกันนะครับ หยิบตัวนี้มาก่อนนะฮะ หยิบตัวนี้มาก่อน แล้วเราก็เอาตัวนี้ มา เอาน็อตออกให้หมดนะครับน็อตที่เป็นเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist ของ Devil สามแปดศูนย์ไว้เลยแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อเกิดว่าเพื่อนๆหาไม่เจอ search ปุ๊บมันจะขึ้นมาในหมวดหมู่เดียวกันนะฮะ ของสามแปดศูนย์ก็สามแปดศูนย์ X สามหกศูนย์ก็ X สามหกศูนย์นะฮะ จะได้ค้นหากันเจอกันแบบง่ายๆนะฮะนี่ครับใส่ไปตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ขันด้านหลังเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูให้ดีๆนะ แล้วก็เอาลูกปืนเมื่อกี้มันหลุดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ อ่า ทีนี้เราก็เอาตัวฟินตั้งนะครับ ใส่เข้าไป ให้มันเป็นแนวนี้นะครับ เอาน็อตเบอร์สองที่เราแกะออกมาเนี่ย ใส่เข้าไป ลูกปืน ใส่เข้าไป อ่ามันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆดูนะจะเป็นแบบนี้ อืม ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เอาตัว แกนหางหลังนะครับ แกะมาจากถุงอันนี้นะครับถุงอันนี้ มันจะมีสายพานมาพร้อมเลย สายพานแล้วก็ยังไม่ต้องนะฮะเราเอาตัวนี้มาก่อน ตัวนี้นะครับ เราตัวนี้มาแล้วเราก็ แกะ เอาตัวหนอนออกมาก่อนเพื่อที่เราจะใส่เข้าไป เรามาวางรอตรงนี้นะฮะ เราจะต้องหันทางด้านนี้ให้มันไปทางด้านไอตัว พวกชุดก้ามปูเทลสไลด์นะฮะ นี้เราก็ใส่เข้าไป แต่ตรงนี้เราต้องใส่กันคายแล้วนะ ให้รูร่องมันตรงกันนะครับ อ่ะตรงแล้วแล้วเราก็ เมื่อกี้เราถอด หนึ่งจุดห้า นี่นะครับเราใส่น้ำยากันคาย ขันเข้าไป แน่นๆนะฮะขันแน่นๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ นี่ครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราก็เอา ชุดหางมานะครับ เอาสายพาน แกะออกมา คล้องเข้าไปตรงนี้ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะคล้องไปตรงนี้ก่อน แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ทีนี้ไอ้น็อตที่เราเอาออกมาที่มันจะมีแหวนตัวสี สีเลือดหมูอะสีเลือดหมูนะฮะ ใส่ไปด้วย ข้างละสองตัว แทงตรงนี้เข้าไปนะครับ ดูให้มันตรงนะครับแล้วก็จะมีตัวเมียที่เราใส่ไปจะอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะรับพอดีนะฮะ อ่าเข้าแล้วเห็นไหม ขันยังไม่ต้องแน่นนะ อ่าแทงเข้าไป เพื่อนๆต้องใส่สายพานก่อนนะถ้าไม่ใส่สายพานต้องมานั่งรื้อใหม่นะฮะ อ่า ข้างละสองตัวอีกอีกอีกข้างหนึ่งแล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ ต้องใส่แหวนด้วยนะถ้าไม่ใส่แหวนนะมันจะ มันจะไม่โอเค เอามือดุนเข้าไปนะฮะให้มันตรงร่องตรงรู ตายแล้วตัวเมียหลุด หลุดหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ อ๋อไม่ตรงแนวกัน ดูให้มันตรงแนวกันนะฮะตอนนี้ผมใส่ไม่ตรง ผมจะเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ เราต้องให้มันตรงๆนะฮะ อืมไม่ตรง เสียเวลามากเลยตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดุลใหม่ ไม่ตรงก็ไม่ได้นะต้องให้มันตรงๆ อ่ารู้สึกว่าจะเข้าแล้วล่ะโอเคตรงแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ใส่เข้าไป ยังไม่ต้องขันให้มันแน่นๆนะ เอาแค่ รู้สึกจะปีนเกลียวนะเนี่ย จริงๆด้วยปีนเกลียว อ่าโอเคได้ละ อ่ะเข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาปรับแต่งขยับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ทีนี้เราก็เอาตัว สายพานเนี่ย เข้าไปใน ข้างหน้านะฮะใส่เข้าไป อ่ะได้แล้วนะฮะ ให้มันเข้ารางตรงนี้ด้วยนะ แล้วเราก็เล็งผ่านตรงนี้โอเคถูกต้อง พอมาได้แนวนี้แล้วนะครับเราก็ต้องใส่ตรงนี้ให้มันถูกทางนะครับมันต้องหมุนถอยหลังนะครับเวลาที่เราหมุนชุดเฮดนะครับ อย่างเงี้ยผิดนะฮะ อ่ะโอเคแนวนี้ อ่ะโอเคถูกต้องตอนนี้พอเราได้ใส่ได้ถูกแล้วเราก็ ให้ตัวลอกสายพานนะครับมันดันสายพานด้วยนะฮะ มีลอกสายพานเราก็ตั้งสายพานมันหย่อนก่อนก็ได้นะครับแล้วเราเข้าไปตั้งตึง นี่นะฮะ แล้วเราก็ขัน ให้มันแน่นๆเลยนะฮะ ขันให้แน่นๆเลย ทั้งสองข้าง อันนี้ไม่ต้องกลัวมันมีลอกสายพานอยู่ ตรงนี้พอเราเราเล่นไปนะฮะเราก็คอยเอาคอยเอาหกเหลี่ยมมาคอยย้ำอีกทีก็ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของใส่พวกเขาควายนะครับตัว tail slide แล้วก็จะมาชุดไฟอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวันนี้ลาไปก่อนนะครับก็ประกอบขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ